ผีตัวไหนน่ากลัวที่สุดในใจเราตัวแรกก็ยิ้มมาเลยเอาไป3เลยน่ากลัวนะต่อไปหน้าขาวมองไม่ชัดเลยอะเราอยู่คนเดียวเราเจอน่าจะกลัวให้ไว้6เลยผีความมืดเห็นแต่ดวงตานะไม่น่ากลัวเอาไว้10เลยคล้ายๆตัวละครโจ๊กเกอร์เลยนะให้ไว้5นะก็น่ากลัวนะถ้ามีเสียงด้วยอะอุ้ยตกใจเลยอันนี้ตกใจจริงผีอ้าปากนะอ้าปากตกใจนะมาตอนกลางคืนเนี่ยให้ไว้2เลยผีน้องหมานะให้ไว้9เลยไม่น่ากลัวอุ้ยตกใจหมดอันนี้โผล่มาตรงปลายเท้านะตอนนอนผีใต้เตียงใช่ไหมเนี่ยให้ไว้4เลยน่ากลัวโผล่มาเงาดำผมไม่กลัวนะเงาดำๆเห็นแค่ดวงตาผมไม่กลัวให้ไว้8ว้าวตกใจหมดเลยให้ไว้อันดับ1เลยอันนี้เหมือนผมจะแพ้ทางผีอ้าปากนะให้ไว้1อุ้ยตกใจเลยดวงตากลมให้ไว้7เลยเพื่อนๆกลัวผีหมายเลขไหนมากที่สุดคอมเมนต์บอกผมทีนะครับ